Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 da. Dup dup da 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 da. Da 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 da.
ครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่ สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบสี่ แล้วครับผมไม่แน่ใจครับผมวันนี้มาแถวหมายปรับปามนะครับผมแถวบึงตาต้านะครับผม กับ น้องๆในบริษัทนะครับผมเขาอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยววันนี้มาลองดูครับผมว่าแถวบึงตาต้านะครับแถวบ่อปาล์มนะครับจะมีตัวหรือเปล่าครับปลาดินค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้กันสักกี่ตัวสักกี่โลหรือว่าจะเหี้ยวครับผมปลานิลเยอะมากครับผม เพิ่ง ลงอุปกรณ์ไปครับผมเดี๋ยวลองมาลุ้นมาเชียร์กันครับผม วันนี้ มาดูเจอเหยื่อไฮเกตครับกับกุ้งสดครับผมโอ้ปลานิลน่าค่อนข้างเยอะน้ำน่าจะค่อนข้างลึกครับผมแถวบึงตาต้าครับผม ประมาณสิบเจ็ดโลครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ครับผม ปลานิลตัวแรกครับผมไซส์สวยๆครับ โอ้ตุ้งติ้งนะผมตัวนี้ครับ หลิวยังตั้งไม่เสร็จเลยครับผมเดี๋ยวคอยติดตามตัวต่อไปครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับผมตอนนี้บรรยากาศของทางบึงตาต้าครับค่อนข้างเงียบมากครับผมวันนี้ครับ หลิวไม่แตกเลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยว สักครู่ก็น่าจะ ทยอยเก็บเบ็ดนะครับไปหา ที่ลงใหม่ครับน่าจะไปแถวนิปปอนครับผมไปหาปลานิลไซส์เล็ก สามสี่ นิ้วครับผม เดี๋ยวดูอีกสักพักนะครับผมว่า จะมีตัวเข้ามากินหรือเปล่านะครับผมคอยติดตามรับชมครับ ครับ กินแต่สามหก ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับ ใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบหกครับ วันนี้ตอนเช้าไป แถวบึงตาต้ามานะครับผมแถวบ่อปลาน้ำลึกมากครับ ปลาพอมีครับผมแต่ปลากินยากมากครับผมวันนี้ครับ ได้ปลานิล ไซส์สี่ห้านิ้วตัวเดียวครับก็เลย อีกครึ่งวันแวะมาที่หมายนิปปอนครับผมลงสองระยะครับผม สามหกกับห้าสี่ครับผมเงียบครับผมได้ปลาตะเพียน ไซส์สามนิ้วไปสองตัวครับผมหลังจากนั้นก็เงียบยาวไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปว่าจะไปที่ไหนต่อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับช่องsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบหกครับผมหมายนิปปอนครับผมวันนี้ อ่า อี พี หน้าเราสงสัยต้องเข้าบ่อนะครับคอยติดตามรับชมครับผมว่าจะไปที่ไหนต่อสำหรับวันนี้ จากลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ